สำหรับท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องครับที่เรียกว่าท่า Cruch ท่านี้จะคล้ายๆกับท่า Sit-Up แต่ว่าจะเป็นการทำที่ค่อนข้างง่ายกว่า และเป็นการใช้กล้ามเนื้อบริเวณส่วนหน้าท้องเพียงส่วนเดียวในการบริหารนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่า Cruch เนี่ยจะมีท่าในการบริหารที่ถูกต้องอย่างไรครับผม ในท่า Cruch ครับอันดับแรกให้เราเริ่มจากงอเข่าขึ้นมานะครับ ทำมุมประมาณ 90 องศาหรือว่าตั้งฉาก เสร็จแล้วสามารถนำมือประสานบริเวณหน้าอกหรือว่าเอามือแตะอกไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะให้งอตัวขึ้นมา แต่ว่าในขณะที่เรางอตัวหลังช่วงล่างจะต้องติดอยู่กับพื้นนะครับ ไม่ยกหลังช่วงล่างขึ้นให้ยกแค่บริเวณช่วงหัวไหล่กับหลังช่วงบนขึ้นมาแล้วก็ลงไปช้าๆงอตัวขึ้น แล้วก็ลง ต่างกับท่า Sit-Up คือถ้าท่า Sit-Up จะมีการงอตัวขึ้นมาจนสุด สำหรับผู้ที่มีปัญหาบริเวณปวดหลังช่วงล่างหรือมีปัญหาหลังช่วงล่างไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะเริ่มบริหารหน้าท้องด้วยท่า Cruch ก่อนนะครับผม